สวัสดีครับตอนนี้เราจะมารีวิวบ้านสวนลุงปอนะครับอันนี้ก็ ทางเดินเข้าสวนลุงปอนะครับ ติดกับคลองฮะติดคลองมีปลาฮะ ปลาสวายเมื่อก่อนเยอะนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้ว อันนี้หน้าบ้านฮะเมื่อก่อนเป็นป่านะฮะอันนี้เราก็มาปลูกคะน้าเม็กซิโกนะฮะเนี่ยฮะ แล้วก็มะละกอนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นที่ออกกำลังกายนะฮะให้กับ ชาวบ้านได้มาใช้บริการกันตอนนี้ ปรับปรุงนะฮะปรับปรุงฮะ ต้นมะม่วงมันพัง ตายนะ อันนี้ก็พริกครับ พริกขี้หนูนะฮะ พริกขี้หนูเต็มหมดครับ ชาวบ้านมาเก็บนะฮะ ทำน้ำพริกใส่แกงนะฮะด้านหน้าก็จะมีพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะเอาไว้นะฮะ อันนี้เข้าไป ภายในภายในสวนนะครับพื้นที่ไม่ถึงหนึ่งไร่นะฮะ ไม่ถึงหนึ่งไร่แต่สามารถปลูกผักปลูกไรได้นะครับ อันนี้ก็มะเขือพวงนะฮะด้านหน้านี่เป็นมะเขือพวงนะฮะ อ่ามะละกอนะฮะ ก็ให้ชาวบ้านเอาไปตำส้มตำกันนะฮะ กล้วยน้ำว้าต้นอ้อยนะครับ <coughs> อันนี้ก็เข้าไปในบ้านนะครับ อันนี้มะยมครับมะยม มะยม นะฮะ ตอนนี้แดดก็จัดจัดอยู่นะฮะอันนี้มุมนั่งเล่นฮะนั่งเล่นกันนะ บางคนก็มานั่งพักผ่อนนะชาวบ้าน <coughs> แก้วมังกรครับ กำลังปลูกอยู่ฮะแก้วมังกร นะฮะ อันนี้ผมก็ปลูกกระถางนะฮะ ผักชีลาว นะฮะ อันนี้ต้นหอมนะฮะ อันนี้โหระพาเวลาไปซื้อลาบซื้ออะไรมานะฮะเขาให้มาก็มาปักชำนะ ไม่ไม่ต้องเอาทิ้งนะครับไอ้พวก มีประโยชน์ทั้งหมดนะฮะพวกผักผลไม้เนี่ยผักขมนะฮะนี่ผักขมครับ ผักขมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ผักชีนะผักชี ปลูกยากแต่ที่นี่ปลูกได้นะฮะผักชีนี่ก็ผักชีครับ นี่ฮะผักชี ฮะผักกาดนะฮะ นี่ผักกาด ของตุ้งนะฮะผัด ไว้ผัดน้ำมันหอยนะฮะ นี่ก็สลัดนะฮะ มะเขือครับ ออกลูกนะฮะ ไม่รู้มะเขืออะไรนะฮะแต่ลูก เหมือนลูกระเบิดนะฮะ ทางนี้ก็ผักเสี้ยนนะ นี่ฮะนี่ก็กินกับส้มตำนะฮะอร่อยครับผักนี้ อันนี้คล้ายๆพริกหยวกนะฮะ พอซื้อพวกพริกหยวกมาก็เอามา เอามา เม็ดมันมาหว่านครับ แต่มันไม่ใหญ่เหมือนพริกหยวกที่เราไปซื้อที่ตลาดนะฮะ พริกหยวก นะฮะสารพัดผักเลยครับอันนี้ อันนี้ไม่มีดินนะ ใส่น้ำใส่น้ำอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะฮะหน่อไม้ฝรั่ง นะฮะหน่อไม้ฝรั่งนะ อันนี้มะเขือ ผมมะมะเขือดิเอามาจากจังหวัดน่านนะฮะ มะเขือ เอาไว้ยำฮะคนเหนือเขามายำนะ นี่ข้าวตองนะครับกำลังขายเป็นแคปซูล ขายถูกกันนะข้าวตอง ปลูกเต็มหมดฮะ ปักปักมันก็ขึ้นแล้วนะฮะข้าวตองนี่กินทั้งได้ทั้งใบทั้ง ต้นทั้งรากนะฮะ อะโวคาโดฮะกำลังเพาะอะโวคาโดอยู่นะเนี่ยอะโวคาโด กำลังเพาะอยู่ครับ อะโวคาโด อันนี้ก็มะม่วง ม่วงกะล่อนนะ กะล่อน นี่มันแดงครับมันแดง มันแดง เอาไว้แกงนะแกง ภาคเหนือเขาแกงกันนะมันแดงเอายอดมันนะไปแกงนะ กล้วยหอมครับ